โอ้ยทำไมมันตัดสินใจลงยากจังเลยลูกหืม หืม ตัดสินใจลงกระโดดยังไง อึ๊บโอ้ยไปมาอืม มามาอืมมามา โอ้ยบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจอืม บิดขี้เกียจมา อืม อ่ะเดินสวนสนามกันอีกเหมือนเดิม เหมือนเดิมเดินสวนสนามกันเดินตามอามีเดินพันแข้งพันขาโอ้ย ทำตัวน่ารัก ทำตัวน่ารักจังเลยลูกฮะ ดูดูลายสิดูลายสิฮะ อืม อืม กินไปไหน ส่องใครส่องใคร สามพี่น้อง เดินกันสนุกสนานเลยอ่ะ ไปไหนดีอะคิดสิไปไหนดี อืม อืม